ชายคนนี้เอาลูกปิงปองเสียบเข้าที่ด้ามจับประตูรถก็ถูกปลดล็อกทันที จากนั้นเขาก็ขึ้นรถหรูที่ไม่ใช่ของตัวเอง เก็บของมีค่าใส่กระเป๋า จากนั้นก็ไม่ลืมผ่อนคลายในรถ แต่เมื่อกำลังจะจากไป เขาพบว่าประตูรถทุกบานถูกล็อก ไม่ว่าเขาจะถีบแรงแค่ไหน หรือทุบมันด้วยค้อนอย่างแรง ผลก็คือยังทุบแก้วที่ผลิตจากจีนนี้ไม่ได้ ตอนนั้นเขาตื่นตระหนกเล็กน้อย เขาไม่สนใจคราบปัสสาวะบนเก้าอี้แล้ว ลุกขึ้นนั่งทันทีและโทรหาเพื่อนเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เมื่อโทรศัพท์เพิ่งเชื่อมต่อสัญญาณก็ขาดหายไป เห็นว่าแบตเตอรี่ใกล้จะหมด เขาจึงเลือกที่จะปิดมันไว้อย่างช่วยไม่ได้ จากนั้นเขาก็ตะโกนขอความช่วยเหลือจากผู้คนที่อยู่ใกล้เคียง แต่ประตูรถไม่เพียงแค่ปกคลุมด้วย film กันการมองเห็นข้างใน แต่ยังติดตั้งฉนวนกันเสียงให้กับรถทั้งคัน ไม่ว่าเขาจะตะโกนเสียงดังแค่ไหน คนสัญจรไปมาก็ไม่ได้ยินเสียงสัญญาณ SOS จากเขา ตอนนี้เขาตกอยู่ในความสิ้นหวัง แม้จะมืดแล้วก็คิดไม่ออกว่าจะออกไปยังไง กระหายน้ำก็ทำได้เพียงหยาดน้ำค้างบนกระจกเพื่อดับกระหาย เขาใช้เวลาทั้งคืนที่ยาวนานและยากลำบากเช่นนั้น ในตอนเช้าเขาเปิดโทรศัพท์เพื่อตรวจสอบสัญญาณ จากนั้นก็ได้รับวิดีโอของคนแปลกหน้า ในวิดีโอที่เป็นขั้นตอนการใช้หน้าจอของรถ แสดงว่าให้รู้ว่าสามารถปลดล็อกรถได้ด้วยการสัมผัสหน้าจอ ดังนั้นชายคนนั้นจึงวางจอแสดงผลกลับเข้าไปในรถ แต่หลังจากนั้นประตูรถก็ยังเปิดไม่ได้ เขาทุบพวงมาลัยอย่างโกรธเคือง ตอนนี้มีหมายเลขโทรศัพท์แสดงบนหน้าจอ ผู้ชายรับโทรศัพท์เหมือนได้พบแสงแห่งความหวัง อีกฝ่ายบอกว่าเขาเป็นเจ้าของรถคันนี้ ถ้าเขาไม่ปลดล็อกผู้ชายคนนั้นก็จะออกไปไม่ได้ เขาได้ยินอย่างนั้นก็โกรธทันที เขาด่าเจ้าของรถให้ปล่อยเขาไป ไม่อย่างนั้นหลังจากออกไปได้เขาจะทำให้เจ้าของรถต้องเสียใจ หลังจากฟังจบเจ้าของรถก็ไม่พูดอะไรอีก จากนั้นเครื่องปรับอากาศในรถก็เริ่มทำความเย็น เจ้าของรถก็ปิดโทรศัพท์ทันที เขาต้องการทำให้ชายคนนั้นหยุดนิ่ง เห็นแบบนั้นชายคนนั้นจึงต้องพยายามพังประตูรถอีกครั้ง แต่ขณะเปิดประตูแขนของเขาก็ถูกแทงและมีเลือดออก เขารู้ว่าตัวเองไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ เขาจึงต้องหาหนังสือพิมพ์มาขวางรูของเครื่องปรับอากาศ ใส่เสื้อคลุมเสริมแล้วนั่งหมอบลง ในขณะที่เขารู้สึกเหมือนกำลังจะเป็นน้ำแข็ง เจ้าของรถก็โทรมาอีกครั้ง เขาให้โอกาสชายคนนั้นขอความช่วยเหลือเป็นเวลา 30 วินาที ระหว่างนั้นเขาจะปิดระบบรบกวนสัญญาณในรถ ชายคนนั้นจึงติดต่อเพื่อนของเขาทันที แต่เพื่อนของเขาคิดว่าเขาแค่ล้อเล่น แล้วปิดโทรศัพท์ทันที ชายคนนั้นเสียโอกาสเดียวที่จะขอความช่วยเหลือ หมดอารมณ์เย่อหยิ่งที่เคยมีอยู่ชั่วขณะหนึ่ง เจ้าของรถก็บอกวิธีการปลดล็อกประตูรถ เขากดปุ่มบนหน้าจอโดยไม่ลังเล ก็เห็นระเบิดเวลาโผล่ออกมาจากลิ้นชักทันที สิ่งนี้ทำให้เขากลัวจนทำของตกหล่น เขาค่อยๆหยิบระเบิดขึ้นมาและหลับตาลง จากนั้นใช้ประสาทสัมผัสเพื่อตัดจุดชนวนของระเบิด โชคดีที่เขาไม่ตาย และมันก็เป็นแค่เรื่องตลกที่เจ้าของรถทำเพื่อเขา แน่นอนว่าระเบิดเป็นแค่ของปลอม เพื่อให้มีชีวิตต่อไป เขาเริ่มด้วยการพยายามกินกระดาษ มันก็ติดคอทันที เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากขอความช่วยเหลือจากน้องชายคนเล็กของเขาเพื่อให้กระดาษเลื่อนลงอย่างไม่เต็มใจ หลังจากนั้นเจ้าของรถก็โทรมา เขาขอให้ชายคนนั้นเขียนสิ่งเลวร้ายสุดท้ายที่เขาทำลงไป จากนั้นเขาจะไตร่ตรองว่าควรปล่อยชายคนนั้นไปหรือไม่ เพื่อชีวิต ชายคนนั้นต้องจดบันทึกบาปที่เขาได้ทำไว้ หลังจากเขียนเสร็จเขาก็ขอร้องเจ้าของรถให้ปล่อยเขาไปทันที แต่ในตอนแรกเจ้าของรถไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยเขาไป จากนั้นเจ้าของรถก็พูดชื่อภรรยาของผู้ชาย เขายังบอกอีกว่าหลังจากจัดการกับเขาเสร็จ ก็จะจัดการกับภรรยาของเขาต่อ ชายหนุ่มอ้อนวอนเจ้าของรถให้ปล่อยภรรยาไป เขาเต็มใจที่จะใช้ความตายเพื่อแลกกับการอภัยโทษจากเจ้าของรถ หลังจากนั้นเขาก็เอาตะปูเหล็กแทงตัวเองที่แขน เมื่อเขากำลังจะกรีดข้อมือ จู่ๆไฟหน้ารถก็เกิดขึ้น จากนั้นมีผู้ชายแต่งตัวสบายๆเดินมา เขาตรงมาที่รถ จากนั้นเปิดประตูรถฉีดอะไรก็ไม่รู้ ขึ้นรถทันที เห็นได้ชัดว่าเขาก็คือเจ้าของรถคันนี้ จากนั้นเขาก็วางวิดีโอนี้ต่อหน้าชายหนุ่ม เจ้าของรถโพสต์วิดีโอของชายที่ขโมยรถทางออนไลน์ ตอนนี้ทุกคนรู้ว่าเขาเป็นขโมยที่เลวทราม หลังจากดูวิดีโอก็มีคนไปที่นั้น เพื่อดูละครเยอะมาก ตำรวจเป็นคนแรกที่มาถึงที่เกิดเหตุเพื่อปิดล้อม ตำรวจเพิ่งเห็นก็จำเจ้าของรถได้ เขาเป็นเหยื่อของการโจรกรรมเมื่อ 5 ปีที่แล้ว เพราะในปีนั้นรถของเขาก็ถูกขโมยไปเช่นกัน และยังล็อกลูกสาวของเขาไว้ในรถ สุดท้ายเธอก็อาการกำเริบจากอาการป่วย และขาดอากาศหายใจแล้วเสียชีวิต เขาจึงเกลียดขโมยจนเข้ากระดูก ตำรวจขอให้เขาปล่อยตัวชายคนนั้น เพราะอาชญากรรมควรได้รับการจัดการโดยพวกเขา แต่เขารู้สึกว่าขโมยมักจะถูกลงโทษเบาเกินไป เขาต้องจัดการกับชายคนนั้นเองเพื่อเป็นการเตือน ฝูงชนที่ยืนรอบๆก็เริ่มเชียร์ พวกเขาสนับสนุนเจ้าของรถให้ฆ่าชายคนนั้น ภรรยาของเขาก็อยู่ในฝูงชนด้วย เห็นทุกคนเกลียดสามีตัวเองมาก เธอหันศีรษะแล้วจากไป เมื่อชายหนุ่มเห็นเช่นนั้นก็ทรุดตัวลงอย่างสมบูรณ์ เขาตกลงยอมให้เจ้าของรถจัดการกับตัวเอง แต่เมื่อเขากำลังจะยิงปืน ชายหนุ่มก็ล้มลงตรงหน้าเขาทันที เขาหวังว่าจะแลกชีวิตของตัวเองกับการให้อภัย สุดท้ายเจ้าของรถก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่จริงใจของเขา เขาวางปืนลงและยกโทษให้ชายคนนั้น ปรากฏว่าการตายของลูกสาวไม่ใช่ความผิดของเขา เขาเดินไปหาชายคนนั้นเพื่อขอบคุณ เพราะเขาไม่ได้แค่ช่วยชีวิตของเขาไว้ แต่ยังทำให้เขารู้ว่าเขาเกือบจะกลายเป็นคนเลวไปแล้วด้วย